มื้อนี้สิพาไปกินยำวุ้นเส้นใส่หมูสับใส่กุ้งสด ใส่ผักต่างๆ นานาที่อยากกินกันค่ะ เริ่มแรกเฮาก็เอาหมูของเฮาไปคั่วให้มันสุกเนาะค่ะ ตอนเฮาคั่วเฮาก็ใส่รสดีลงไปนำเนาะค่ะ เพื่อเพิ่มรสชาติ จากนั้นเฮาก็เตรียมเครื่องค่ะ มีบักนาวค่ะ บีบบักนาวของเฮาลงไปค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำปลาของเฮาลงไป ตามด้วยน้ำตาลทรายนิดหน่อย ส่วนผงชื่นใจเฮาก็ใส่ลงไปก่อนตอนเฮาคั่วหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นก็โคเร่โคเร่ทุกสิ่งทุกอย่างให้เข้ากัน ใส่วุ้นเส้นที่เฮาลวกเสร็จเรียบร้อยลงไป ใส่กุ้งลวกสุกลงไปค่ะ จากนั้นก็ใส่พริกหวานของเฮาลงไป พริกอันนี้มันสิบ่เผ็ดเนาะค่ะ จากนั้นเฮาก็คนทุกสิ่งทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ อันใดจืดอันใดจางเฮาก็ซิมเบิ่งเนาะค่ะ ยำวุ้นเส้นนี่ก็เป็นเมนูที่ทุกคนกิน น่าจะกินบ่อยกันอยู่แล้วล่ะค่ะ มื้อนี้ก็เอามาเฮ็ดสู่กันเบิ่งซื่อๆ เนาะค่ะ แล้วเฮาก็เติมผักของเฮาลงไปค่ะ เฮาอยากกินหยังเฮาก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามใจมักเฮาเลยค่ะ จากนั้นก็คนให้มันเข้ากันอีกรอบหนึ่งค่ะ ส่วนของวุ้นเส้นเฮาก็ตัดให้มันเป็นชิ้นสั้นๆ ก่อนนะคะ เพื่อกันง่ายสำหรับการรับประทานค่ะ ถ้าเฮาเฮ็ดให้คุณน้องคุณหนูหรือคุณสามีที่บ่ทานพริก เฮาก็อย่าเพิ่งใส่พริกลงไปเด้อค่ะ เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเฮาจั่งแบ่งจัดใส่จานค่ะ จากนั้นเนาะค่ะ เฮาก็ทำการตำพริกขึ้นมาค่ะ แบ่งเป็นส่วนตัวของเฮาค่ะ จากนั้นเฮาก็ซิมเบิ่งซิมเบิ่งค่ะ แซ่บเสร็จเรียบร้อยค่ะ มาค่ะ มากินนำกันค่ะ